ตั้งข้อสังเกตคือหลังจากรัชกาลที่ห้ามาเนี่ยรัชกาลรัชกาลใน สังคมรัชกาลที่หกนะครับในราชสำนัก มัน ค่อนข้างมั่นคงพระราชอำนาจมั่นคงแล้วกษัตริย์ไม่จำเป็นต้องไปแต่งงานเพื่อสร้างเครือญาติสร้างเครือข่ายสร้างความจงรักภักดีกับ
อืม
ลูกหลานสาวขุนนางมูลนายเพราะว่า
อืม
หลังจากรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
พวกขุนนางมูลนายเนี่ยก็กลายเป็นข้าราชการที่รับเงินพระราชทานจากกษัตริย์โดยตรง
อืม ฮะ
ไม่ได้สั่งสม กองกำลังไพร่พลจากระบบไพร่ครับ
ฮะ ฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหตุผลหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องของเอ่อค่าค่ารับใช้ในราชสำนักเนี่ยจากนางในเป็นนายในเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากเรื่องของการรับแนวคิดอย่างอื่นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคิดว่าน่าจะรับมาจากวัฒนธรรมวิกตอเรียนที่รัชกาลที่หกทรงไปเรียนมาจากอังกฤษ
ฮะ
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ผู้ชายกับผู้หญิงค่อนข้างแบ่งพื้นที่กันชัดเจน
อืม
ผู้ชายต้องออกมาทำงานนอกบ้าน รับใช้รัฐส่วนผู้หญิงก็รับใช้ผู้ชายอีกทีหนึ่งที่อยู่ในบ้าน
อืม
ในพื้นที่ส่วนตัวไปไม่ได้ออกมาพื้นที่สาธารณะอย่างชัดเจน
อืม
ครับผม
อืมจริงๆแล้ว ในยุควิกตอเรียนเนี่ยฮะมันมีจงอาจจะต้องรบกวนคุณชานันอธิบายเรื่องแบบภาพรวมของยุควิกตอเรียนนิดหนึ่งว่าเอ๊ะแนวคิดเขาเป็นยังไงมีที่มาที่ไปแบบไหนทำไมถึงมีอิทธิพลกับเราได้นะฮะ
อืม ก็วิกตอเรียนเนี่ยเป็นยุคที่พูดถึงภาพรวมๆในยุคที่สมัยควีนวิกตอเรียขึ้นครองราชย์
ครับ
ประมาณคศหนึ่งแปดสามเจ็ดถึงหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ก็จะพูดถึงชนชั้นกลางที่ขยายตัวมากขึ้นหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมผู้ชายออกมาทำงานนอกบ้านแล้วก็มีการควบคุมทางศีลธรรมทางเพศ
ครับ อืม
มี ผู้ชายจะต้อง ไม่แสดงออกทางอารมณ์ทางเพศมากนักเช่นเดียวกับผู้หญิง
ครับ
การมีเพศสัมพันธ์อย่างพอเพียงการเป็นผัวเดียวเมียเดียวอย่างชัดเจนนะครับ
อืม อืม ก็คือเกิดขึ้นในยุคนี้นั่นเองซึ่ง
ใช่ครับ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าก็ทรงรับแนวคิดนี้มาตอนศึกษาต่างประเทศ ใช่ไหมฮะ
ด้วยครับแต่ว่าเรื่องผัวเดียวเมียเดียวในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยแนวคิดแบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วเทียนวัน
อืม
นักปัญญาชนหัวก้าวหน้าในสมัยรัชกาลที่ห้าเองก็เคยพูดถึง
อืม
การที่จะให้พวกขุนนางมูลนายชนชั้นสูงเนี่ยมีผัวเดียวเมียเดียวแล้วขณะเดียวกัน
อืม
ก็มีนิตยสารเกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเช่นกุลสตรีสตรีนิพนธ์ในยุคนั้นนะครับก็พูดถึงว่าผู้ชายสมควรจะมีผัวเดียวเมียเดียว
ครับ อืมจริงๆก็ไอแนวคิดแบบในสมัยวิกตอเรียนเนี่ยฮะก็มีเอ่อทำให้บทบาทของผู้ชายในสังคมของตะวันตกเองก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับเปลี่ยนไปยังไงบ้างฮะ
ด้วยความที่ในยุคนั้น มันเป็น modern state แล้วมันเป็นรัฐสมัยใหม่ที่มีการ
ครับ
วาดแผนที่ชัดเจนมีการปักปันพื้นที่เขตแดน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผู้ชายก็ต้องทำหน้าที่เป็นทหารคอยป้องกันเป็นรั้วของชาติไปขณะเดียวกันเนี่ยอังกฤษก็ต้องการขยายจักรวรรดิ
ครับ อืม
ของเขาผู้ชายก็ต้องทำหน้าที่เป็นทหารเป็นวีรบุรุษออกไป ขยายอำนาจอาณานิคม
อืมภาพลักษณ์ของผู้ชายก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแบบไหนฮะจะต้องแบบเป็นยังไงรู้สึกว่า อาจจะผู้หญิงอาจจะเป็นสิ่งที่ ผู้ชายอาจจะไม่ต้องเรียกว่า เออไม่ไม่ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวมากนักอะไรอย่างนี้ป่ะ
ด้วยความที่ผู้ชายจะต้องออกไปทำงานนอกบ้านผู้ชายต้องออกไป
ครับ
ไปรบไปช่วยชาติ ผู้หญิงก็ต้องแบกรับภาระภายในบ้านซะ
ฮะ
ก็มีการแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจนในยุคนั้นนะครับผมแล้วก็ไอการที่เป็นทหารเป็นผู้ชายมันก็ต้องรวมกลุ่มกันเล่นกีฬาออกกำลังกายมันก็เป็น
ฮะ
สังคมชุมชนของผู้ชาย
อืม
ซึ่งแบ่งออกจากผู้หญิงอย่างชัดเจนผู้ชายก็จะไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้านละแต่ออกมาอยู่นอกบ้านซะทำงานกันมันทำให้เกิดความความสัมพันธ์ความกลมเกลียวระหว่างผู้ชายด้วยกันผู้หญิงก็ถูกผลักให้เป็นอื่นไป
อืม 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 อืมซึ่งจริงๆถ้าเราเราเห็นอย่างที่อ่าบทบาทของอย่างเรื่องของวรรณกรรมหรืองานเขียนในยุคนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพลักษณ์ของผู้ชายที่เปลี่ยนไป
ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นเป็นยังไงบ้างเราจะเห็นแบบอย่างเออร์เนสต์เฮมิงเวย์ซึ่งอาจจะเป็นคนหลังยุคนั้นแล้วแต่ก็เป็นอาจจะมีสะท้อนความแนวคิดยุคนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะที่แบบว่าล่าเข้าป่าล่าสัตว์ ใช้เล่นกีฬาแบบผู้ชายชกมวยอะไรแบบนี้จริงๆแล้วภาพลักษณ์เป็นยังไงบ้างของผู้ชายยุคนั้นครับ
ในยุคนั้นถ้าพูดถึงวรรณกรรมนะครับมันก็จะมีวรรณกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่มาอธิบายความเป็นชายที่จะต้องออกไปผจญภัยต่อสู้กับชาวป่าชาวพื้นเมืองที่จะมองภาพลักษณ์ว่าโหดร้ายอำมหิตการต่อสู้กับสัตว์ร้าย
อืม
การเผชิญกับธรรมชาติที่น่ากลัวโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะอย่างเช่นวรรณกรรมที่ขายดีในยุคยุคกลางวิกตอเรียนก็คือ
ครับ
อ่า The Coral Island
ฮะ
ที่รับอิทธิพลมาจากหนัง หนังสือ
ครับ
เรื่องโรบินสันครูโซ ครับผมขายดีมากในอังกฤษแล้วก็ประเทศอาณานิคมอังกฤษ
อืม อืมก็ส่วนหนึ่งเพราะมันก็สะท้อนภาพเพราะว่าอังกฤษเองเนี่ยก็คือส่งส่งคนออกไปเอ่อทำหน้าที่เป็นเหมือนมาดูแลประเทศอาณานิคมต่างๆก็คือคนพวกนี้ที่เหมือนออกไปผจญภัยใช่ไหมฮะมันก็เกิดเอ่อกลุ่มบุคคลใหม่ขึ้นในสังคมยุควิกตอเรียนยุคนั้นด้วยใช่ไหมฮะอย่างที่เขาเรียกกันว่าเจน
ครับ
t l e แมนสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
แบบนั้นเจน t l e แมนเนี่ยคุณสมบัติลักษณะเป็นยังไงครับ
สุภาพบุรุษอ่า ก็จะเป็นผู้ชายที่อยู่ในสมาคมสโมสรชายล้วนคุยกันเหตุบ้านการเมืองออกกำลังกายซึ่งในสโมสรมันจะมีกำลังออกกำลังกายให้กีฬาให้เล่นกันอย่างน้อยก็สนุกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ ครับอืม
แล้วก็แบ่งแยกตัวออกจากผู้หญิง
อืม
แล้วก็จะมีวัฒกรรมอันหนึ่งที่ว่าสุภาพบุรุษต้องให้เกียรติผู้หญิง
ครับ
ซึ่งก็หมายถึงว่าผู้ชายจะยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานกันแล้วซึ่งมันก็ไปสอดรับที่ว่าผู้ชายสมควรจะแยกตัวออกจากผู้หญิง
อืม อืมซึ่งก็เป็นแนวคิดในยุคนั้น แต่ว่าถ้ามาดูกันในอย่าง Southeast Asia หรืออย่างในประเทศไทยเนี่ยฮะคือถ้าบทบาทของ
ครับ
gentleman หรือผู้ชายสมัยยุควิกตอเรียนเนี่ยต้องเป็นคนรักการผจญภัยเล่นกีฬาร่างกายแข็งแรงกำยำแต่จริงๆถ้าเป็นผู้ชายยุคก่อนที่อิทธิพลยุควิกตอเรียนจะเข้ามาในเมืองไทยหรือใน
ครับ
Southeast Asia นะฮะลักษณะเป็นยังไงฮะจะต้องเป็นลักษณะเป็นยังไงมีมีบทบาทตัวละครอะไรที่เราจะพอจะยกตัวอย่างขึ้นมาได้ไหมฮะ
ถ้าเป็นผู้ชายวิกตอเรียนเนี่ยจะต้องบึกบึนออกกำลังกายมีมัดกล้ามบ้าง
ครับ
แต่ถ้าว่าผู้ชายในวรรณกรรม ถ้าพูดถึงในไทยนะครับสังคมไทยถ้าดูผ่านวรรณกรรมก็จะเช่นพวกพระลอพระรามอุณรุตเนี่ย
อืม
ถ้าดูจากบทชมโฉมแล้วเนี่ยไม่ต่างอะไรกับบทชมโฉมนางในวรรณคดีคิ้วจะต้องโก่งเป็นคันศรหูเหมือนหูสวยเหมือนกลีบดอกไม้หน้าวงพระจันทร์ผิวขาวเหลือง
อืม อืม อืม
อรชรอ่อนแอน
อืม
ซึ่งมันเป็นการคำอธิบายผู้ชายแบบชนชั้นสูงอธิบายเพราะว่าชนชั้นสูงเขาไม่ต้องออกแดด
อืม ครับ
ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนไพร่ไม่ต้องถูกเฆี่ยนตี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตที่สุขสบายมากกว่าร่างกายเขาจึงจึงไม่ใช่คนทำงานหนักมาก
อืม
ก็เลยไม่มีมัดกล้ามไม่ได้ผิวคล้ำเพราะออกแดด
คือไอ้รูปลักษณ์แบบเอ่อวิกยุควิกตอเรียนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าคนใช้แรงงานมากกว่าอาจจะไม่ใช่ดูงดงามมากนัก
ใช่ครับถ้าถ้าเทียบกันถ้าเทียบกันมากกืว่า
นะนะ อ ม ครับผมที่อันนี้นะครับนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะของการพูดคุยของเราในเรื่องเรื่องของนายนายกับบทบาทที่เปลี่ยนแปลงในสังคมไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะลาเบรกนี้กันไปด้วยเอ่ออีกตัวละครครับซึ่งถือว่าเป็นเรียกว่าหล่อในอุดมคติของสังคมไทยเลยนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับพระลอแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มใด เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเถิงทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทย เมื่อทรง คชสาร